เงินมันมากเกินไปมันมากเกินไปจริงๆจนแบบแล้วก็พระ อันหนึ่งที่พระเป็นกันเยอะคือหนึ่งพระไม่ใช่นักบริหาร พอไปยุ่งเกี่ยวกับเงินทองเยอะๆเนี่ยไม่รู้จักวิธีการจัดการแล้วพอพระดังอันนี้หนูอยากฝากไว้นะคะพระหลายๆรูปที่ไม่ว่าท่านจะมีชื่อเสียงหรือมีเริ่มมีโยมเข้ามาหาเยอะมีปัจจัยเนาะท่านระวังฆราวาสให้ดี
อ่า
เพราะคนที่จะเข้ามาหาท่านเนี่ยตอนที่ท่านมีชื่อเสียงหรือตอนที่ท่านมีปัจจัยเงินทองเยอะๆเขาอาจจะมาเป็นกาฝากก็ได้นี่หนูไม่ได้โทษฆราวาสนะแต่ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเริ่มเป็นพระดังคนนี้ก็เริ่มเข้าหาเริ่มมาตีสนิทฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วสุดท้ายแล้วก็ชักจูงท่านไปทำอะไรในเรื่องที่ไม่ควรทำชวนท่านไปลงทุนบ้างอะไรบ้างซื้ออสังหาบ้างซื้อฮอบ้างอะไรบ้างภาพความเป็นคนพุทธเราอ่ะเราจะมีความคิดอันนึงก็คือพระยิ่งอยู่นานยิ่งพรรษาเยอะๆเวลาไปทำบุญด้วยเนี่ยเราก็จะยิ่งได้บุญเยอะเออยิ่งเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเป็นพระทำเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยากทำบุญเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยท่านเสียสละทำบุญทำบุญแต่ถามว่าอย่างเคสวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยคนทำบุญร้อยคนมีคนเคยไปวัดพระบาทน้ำพุสักกี่คน เคยไปเยี่ยมถึงที่สักกี่คนน้อยมาก อย่าอย่าเล่นหนูแรงนะ
ก็แรงกับ เบาๆ
save save หนูด้วยค่ะ
อ่ะเอางั้นไปเนอะ อ่ะกระแสร้อนแรงเลยค่ะวงการพระไม่ไม่ไม่มีแผ่วเลยเป็นไงบ้างเราดูจุดนี้เรามุมมองเราเป็นไงบ้างอะ
ค่ะ เขาจะไปวงการหมอดูหมอเดาอะไรอีกแล้วไม่ใช่เหรอคะเห็นอาจารย์ตินเขา
เริ่มแล้วจะมีแก๊กก๊อกสอง
ออกมาอีกแล้วจะมีก๊อกสองแล้วเขาถามว่าอาจารย์ถามว่าพร้อมหรือยัง
เออ
วงการสงฆ์ก็ก็น่าจะ ทุกอย่างก็เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้วดำเนินการทางกฎหมายไปแล้วหนูว่าคงไม่ได้มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมและเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาคงทำงานทำหน้าที่ นะคะ
ค่อนข้างจะฉาวมากวงการสงฆ์เราใน
เออ
เออใช่เราในฐานะ
ฐานะ
เออ
เราเคยเป็นพระมาก่อนอะรู้สึกยังไง
บวชอันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าสบายใจแล้วค่ะที่ออกมา <laughs> เพราะว่า รู้สึกว่า เออมันก็มันก็พูดตรงๆนะมันก็สิ้นหวังจริงๆในทางที่ชาวบ้านเขาจะมองว่าพระไม่ได้เป็นแบบอย่างในทางในทางอุดมคติที่เขาอยากจะมองเห็นเนาะไม่ อ้างว่าเป็นผู้เสียสละสุดท้ายก็ไม่ได้เสียสละจริงๆอ้างว่าเป็นผู้ ให้ก็ไม่ได้เป็นผู้ให้จริงๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลกใจที่ชาวพุทธตอนนี้เขาจะเกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าเขาอกหักจากการรักพระ <laughs> เคยมีแต่อกหักจากการรัก อะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้มันมีปรากฏการณ์อกหักจากการรักพระกันเกิดขึ้นหนูว่าแต่ในแง่นึงอ่ะพระหลายๆรูปที่ท่านยังอยู่ท่านก็ต้องเร่งฟื้นฟูศรัทธาของผู้คนท่านก็ต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนหรือว่าทำยังไงก็ได้ที่จะคุณจะเรียกศรัทธาคืนมาเป็นแบบอย่างให้ ชาวบ้านเห็นว่าเออพระที่ปฏิบัติดีก็ยังมีอีกเยอะนะแล้วท่านเองเห็นเคสของ รุ่นพี่ท่านแล้วที่พอทำแบบนี้แล้วสุดท้ายแล้วพอท่านเข้าไปอยู่ยุ่งเกี่ยวกับเงินทองมากๆแล้วสุดท้ายแล้วมันทำให้ท่านเสียจากความเป็นพระ ท่านก็อย่าไปทำเลยมันไม่คุ้มหรอกนะคนเรามนุษย์ปุถุชนน่ะต่อให้มันมีศีลคุ้มครองมีจีวรคุ้มครองแต่มันเกลือกกลั้วอยู่กับกองกิเลสทุกวันทุกวันน่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผิดได้พลาดได้ฉะนั้นท่านรักษาตัวไว้ดีกว่าเห็นรุ่นพี่เป็นแบบอย่างและท่านอย่าเอาตามเลย มุ่งในทางที่จะทำให้ท่านอยู่ในศาสนาได้นานๆดีกว่านี่หนูพูดด้วยความห่วงใยเพราะหนูยังมีความเคารพความนับถือพระอยู่
อย่างตัวเราเกินความคาดหมาย เกินความคาดหมายไหมเพราะว่า
กับเคสนี้ใช่ไหมเกินเกินมากๆเกินมากๆเพราะตัวหนูเองก็
ใช่
บวชมานะตั้งแต่เป็นเณรอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นมาตลอดว่าท่านก็คือพระในระดับพระผู้ใหญ่ด้วยแล้วเป็นพระที่สังคมให้การยกย่องมากๆหมายถึงว่าในฐานะการเป็นแบบอย่างไม่งั้นประวัติท่านก็คงไม่ไปอยู่ในหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการใช่ไหมเออเด็กป
เออ
ห้า ก็เรียนกันฉ่ำเนี่ยแล้วสุด สุดท้ายก็มาเป็นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันเพราะว่าเวลาสมัยก่อนในเวลาหนูสอนเรื่องการให้ทานเรื่องอะไรเนาะมันก็จะมีพระไม่กี่รูปที่เราจะยกตัวอย่างอ่ะมีหลวงพ่อวัด สวนแก้วหลวงพ่อพยอมและรูปนึงตอนนี้ลุ้นหลวงพ่อพยอมแล้วนะคะแต่หนูมั่นใจว่าแต่หนูมั่นใจด้วยความเคารพว่าอาจารย์พยอมนี่น่าจะรักษาตัวรอดได้เพราะว่าท่านเป็นเป็นพระที่ปฏิบัติดีสำหรับหนูนะสำหรับหนูก็เนี่ยจะมีหลวงพ่อพยอมแล้วก็มีนี่แหละวัดพระบาทน้ำพุนี่แหละที่ตะลงกฎนี่แหละที่หนูจะยกตัวอย่างบ่อยๆให้เห็นเออพระท่านก็ทำงานเพื่อสังคมนะเสียสละแต่น่าเสียดายว่านั่นแหละเงินมันมากเกินไปมันมากเกินไปจริงๆจนแบบแล้วก็พระ อันหนึ่งที่พระเป็นกันเยอะคือหนึ่งพระไม่ใช่นักบริหาร พอไปยุ่งเกี่ยวกับเงินทองเยอะๆเนี่ยไม่รู้จักวิธีการจัดการแล้วพอพระดังอันนี้หนูอยากฝากไว้นะคะพระหลายๆรูปที่ไม่ว่าท่านจะมีชื่อเสียงหรือมีเริ่มมีโยมเข้ามาหาเยอะมีปัจจัยเนาะท่านระวังฆราวาสให้ดี
อ่า
เพราะคนที่จะเข้ามาหาท่านเนี่ยตอนที่ท่านมีชื่อเสียงหรือตอนที่ท่านมีปัจจัยเงินทองเยอะๆเขาอาจจะมาเป็นกาฝากก็ได้นี่หนูไม่ได้โทษฆราวาสนะแต่ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเริ่มเป็นพระดังคนนี้ก็เริ่มเข้าหาเริ่มมาตีสนิทฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วสุดท้ายแล้วก็ชักจูงท่านไปทำอะไรในเรื่องที่ไม่ควรทำชวนท่านไปลงทุนบ้างอะไรบ้างซื้ออสังหาบ้างเออซื้อฮอบ้างอะไรบ้าง
เออ
ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าพระผู้ใหญ่มันจำเป็นต้องมีเงินเยอะมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละ ที่จริงไม่ได้จำเป็นหรอกเพียงแต่ว่าด้วย ภาพความเป็นคนพุทธเราอ่ะเราจะมีความคิดอันนึงก็คือพระยิ่ง เอ่อยิ่งอยู่นานยิ่งพรรษาเยอะๆเวลา เวลาไปทำบุญด้วยเนี่ยเราก็จะยิ่งได้บุญเยอะเออยิ่งแบบแล้วยิ่งถ้าเป็นพระทำเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยากทำบุญเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยท่านเสียสละทำบุญทำบุญแต่ถามว่าอย่างเคสวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยคนทำบุญร้อยคนมีคนเคยไปวัดพระบาทน้ำพุสักกี่คน
อืม
เคยไปเยี่ยมถึงที่สักกี่คนน้อยมาก
ยังยังตัวพี่แพรรี่คิดว่าคำสอนของที่เขาเคยสอนที่มันอยู่ในตำราเรียนมันควรเอาออกไหมหรือว่ายังอยู่ได้
หมายถึง
คำสอนของพระผู้ใหญ่ที่แบบว่า
ไม่ไม่ไม่ได้สิต้องเอาออกเพราะว่าท่านไม่ได้เป็นแบบอย่างจริงๆไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะทำให้เด็กแบบ
เออ
รุ่นหลังแบบเข้าใจผิด
เกิดความหนึ่งเกิดความอันนี้ด้วยเกิดความแบบ สับสนด้วยว่าเอาแล้วแบบนี้เป็นแบบอย่างได้ยังไงแล้วสุดท้ายแล้วท่านก็โดนจับไม่ใช่เหรออะไรเหรอ หลักอะไรนะแบบเรียนมันควรเป็นเรื่องของทฤษฎีดีกว่าอย่าไปถ้าไม่มั่นใจอย่าเอาตัวบุคคลเข้าไปใส่ในตำราเรื่องการเสียสละดีแต่เราควรสอนเด็กในภาพกว้างๆให้เด็กยึดหลัก ดีกว่าไปยึดที่ตัวคนสำคัญมากเพราะยึดตัวคนแล้วเดี๋ยวเกิดปัญหาแบบนี้ทำไงแล้วเด็กที่เรียนเรียนไปแล้วเด็กเขาก็จำไปแล้วไงว่าอ๋อเนี่ยพระท่านนี้เป็นพระดีพระอะไรแบบนี้
ขอจะถามถึงพี่ช พี่สมปองล่าสุดกับเคสแบบ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่ง
ได้ได้สามเขาบ้างหรือยังคะ
<laughs>
ได้สามอ๋อยังเลย
เขาเตะ
อ่ะ
อ๋อ
บอลอยู่
อย่างก่อนหน้านี้ที่เราไลฟ์แล้วเราเล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่เขาไปยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ได้ยังไงพี่
อ๋อโอเค ค่ะ ก็ ไม่หนูว่าต้องพูดเพราะว่าหนูไม่พูดก็ไม่ได้ใช่ไหมตอนที่มันมีข่าวอักษรย่อดันมีชื่อหนูด้วยมีพอพานมีสอเสือแต่หนูว่ารู้อยู่แล้วมันไม่ใช่ตัวหนูหรอกเพราะหนูไม่เคยยืมเงินพระลงกฎหนูไม่เคยหนูไม่เคยหนูเจอเขาครั้งเดียวจำได้ว่าตอนเป็นพระคือตอนที่เขามารับบิณฑบาตที่วัดสร้อยทอง
เออ อืม
ตอนเป็นพศจำได้หนึ่งครั้งแต่ว่าไม่เคยแบบคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวก็ไม่ใช่หนูอยู่แล้วแหละแต่พอมันเป็นเคสพี่ชายเราอะต่อให้หนูจะไม่พูดก็ไม่ได้แล้วเพราะคนจะแท็ก
อืม
อ่าพี่ชายมึงว่าไงแต่ที่เรื่องคนอื่นมึงอะปะโหปากแจ๋วจังเลยว่าเรื่องเรื่องคนอื่นมึงพูดจะเลยเรื่องพี่ชายมึงเข้าข้างกันเหรอ
เออเออ เออ
เออรู้กันได้ไหมส่วนแบ่งหรือเปล่าเขายืมมาแบ่งให้มึงด้วยไหมเออสิบสามล้านมึงเอาไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ต้องเราก็จำเป็นต้องออกมาพูดแล้วเราก็ไม่ได้ defend อะไรหรอกค่ะแต่เราพูดเพื่อความเป็นธรรมแบบเรารู้แค่ไหนเราพูดแค่นั้นอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะยืนยันว่าที่เราเล่าให้เราฟังแค่ไหนเรื่องอะไรบ้างเราก็พูดให้ฟังหมดเลยเราก็พูดให้ฟังหมดเลยค่ะ
เรารู้รายละเอียดลึกๆไหมว่าเงินก้อนนั้นที่เอามาไปใช้ทำอะไรยังไง
จริงๆมัน เอาเราเออทำอะไร
ลึกๆไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาเอาไปไปใช้ทำอะไรเพราะว่า ต้องเพื่อความเป็นธรรมของหนูนะคะใช้คำแบบพี่หนุ่มบ้างแล้วหนูว่ามาสนิทกับพี่สมปองจริงๆช่วงที่เป็นพศ
อืม
คือช่วงที่มาไลฟ์กันก่อนหน้านี้อยู่วัดเดียวกันก็จริงแต่โอกาสเจอกันน้อยมากเพราะก่อนโควิดพี่ปองเขาทำงานทุกวันจริงๆเขาเป็นพระแบบเช้าออกแล้วหกโมงเขาพระรูปอื่นออกบิณฑบาตแต่พี่ปองต้องออกเทศเพราะเขามีงานเทศทุกวันจริงๆอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาจะมาสนิทกับเขาก็ช่วงเป็นพศเพราะว่ามีโควิดเขาไปไหนไม่ได้เขาถูกขังอยู่ในวัดเขาก็เลยมาไลฟ์สดกันอะไรกันจนเกิดตำนานพศ
ที่ไลฟ์
และเรื่องที่ไปยืมตังค์อ่ะเขายืมก่อนหน้านี้ไปแล้วยืมก่อนหน้าที่จะมารู้จักหนูอีกแล้วเขาก็อ้างว่าที่เขาที่เขาอันนี้พี่ปองพูดนะคะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาคือเขาอ้างว่าเขาต้องดูแลแม่ ตอนนั้นเขามีแม่ป่วยด้วยอะไรด้วยแล้วก็เหมือนว่าไปกู้หนี้นอกระบบตอนนั้นเขาทำที่เป็นข่าวทุกคนก็รู้เนาะที่เขามีเรื่องสวนยางสวนอะไรที่เขาทำแล้วสุดท้ายมันก็ทำไม่ไหวทำไม่ได้อะไรเงี้ยเป็น
แสดงว่าเขาก็ยืมตอนที่เขาเป็นพระ
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้องอันนี้เขาก็พูดเองถ้าไปตามข่าว
หลายหลายคนก็ หลายๆคนก็เกิดคำถามว่าพระเป็นหนี้อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมเนาะ
ได้ด้วยเหรอ มันเป็นกิจของสงฆ์หรือเปล่า
เออใช่แบบยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันได้ไหมพี่แพรรี่
จะทำให้พี่น้องทะเลาะกันเหรอ
ไม่ถามในมุมมองไง
อ๋อถามอ๋อถาม
สามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปกติมันไม่ควร
อ่า
มันไม่ควรมันไม่ควรเพราะว่ามันไม่ใช่เรามันมันไม่ได้มีเรื่องที่จะต้อง ที่จะต้องหยิบยืมยืมเงินกันขนาดนั้นเพียงแค่รู้สึกแบบนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยที่เราจะต้องทำ
พระต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่จำเป็นค่ะ
เออ
เออไม่จำเป็นไม่จำเป็นอ่ะพูดแค่นี้ละกันว่าไม่จำเป็น
เราก็เคยถูกเหมือนแบบ ยืมเงินด้วย
อ่าไม่ได้ยืมค่ะมันเป็นการคุยกันกับระหว่างพี่น้องคือหนูว่าเป็นคนเอ่ยปากเองว่าถ้าเขามีหลานตอนหลังที่เขาสึกออกมาแล้วแล้วเขามีมีแฟนนะพี่ส้มหนูบอกถ้ามีหลานเดี๋ยวหนูให้รับขวัญหลานแสนนึง
อืม
แล้วเหมือนว่าจะมีช่วงที่เขาอาจจะช็อตหรืออะไรเขาก็แกล้งแกล้งบอกว่าขอก่อนได้ไหมแสนนึงอ่ะหนูก็บอกได้หนูก็ให้เลยเป็นการให้ค่ะไม่ต้องหยิบยืมกัน
อ๋อ
ให้ไปเลย
ก็เป็นการให้
ให้ไปเลยไม่ต้องหยิบยืม
นิดนึงที่คนสงสัยพี่แพรรี่แบบประมาณว่าตอนเป็นช่วงเป็นพระแล้วก็เอาเงินมาคืนเพราะมันจำนวนเงินที่คืนมาหลายบาทจริงๆพระมีเงินพอที่จะคืนเป็นแบบ
ค่ะ ถ้าเป็นรูปอื่นไม่น่าจะมีแต่ถ้าเป็นพี่ปองอ่ะเขาก็ยอมรับมาตลอดนะเขาบอกว่าเขาบรรยายเขาก็มีเลทบรรยาย
เดือนละ อ่า
แล้วเขาก็เสียภาษีฉะนั้นตอนที่เขาตอนที่ยังไม่มีโควิดตอนที่เขารับบรรยายอ่ะมันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะมีเงินที่ไปคืน
อืม
ทีละแสนทีละอะไรนะที่หนูเห็นในนั้นอ่ะเป็นไปได้ค่ะเพราะเขารับงานบรรยายทุกวัน
จาก จากที่เกิดเรื่องเราได้มีการพูดคุยหรือให้กำลังใจพี่ชาย
คุยเลยเพราะว่าหลังจากที่หนูไปออกโหนกระแสปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนว่า พี่ปองก็พูดในรายการเหมือนอารมณ์แบบน้อยน้อยน้อยใจหนูหนูก็เลยต้องรีบ
น้อยใจ
รีบเคลียร์กันอะไรกันเขาก็ชวนหนูขึ้นไลฟ์นะพี่ปองคนชวนหนูก็ไลฟ์แล้วก็คุยกันว่า เออเรื่องหลักการมันเป็นเรื่องหลักการเนาะหนูก็ต้องพูดอะไรที่มันเป็นกลางจะให้หนูไป defend ในส่วนที่หนูไม่สามารถ defend ได้หนูทำไม่ได้หรอก
อืม
หนูก็ต้องพูดเฉพาะในส่วนที่หนูรู้อะไรก็เข้าใจแต่ความเคารพนับถืออะยังเหมือนเดิมไม่ได้เป็นอะไรหนูยังเห็นเขาเป็นพี่ชายเหมือนเดิมเพราะหนูรู้สึกว่าการเป็นหนี้มันเป็นเรื่องปกตินะถ้าสมมติว่าอันนี้ก้อนนี้มันเป็นเงินส่วนตัวระหว่างกันไม่ได้เกี่ยวกับเงินบริจาคเงินอะไรแต่ถ้ามันไปเกี่ยวข้องหนูว่าพี่เขาก็ มีความเป็น ผู้ใหญ่มากพอที่เขาก็จะต้องรับผิดชอบตัวเองได้หนูแค่รู้สึกแค่นั้น
จริงๆเขามีความกังเออกังวลไหม
เขามีความหนักใจไหมฮะ
อ่าไม่นะเพราะว่าล่าสุดหมายหมายว่าพี่ปองเขาก็มีทีมทนายทีมอะไรของเขาเนาะล่าสุดเขาก็ไปที่ สอบสวนกลางแล้วเขาไปพบท่านผู้กองธรที่ลงกรณีวัดไร่ขิงนั่นแหละเห็นถ่ายรูปด้วยกันแล้วเอามาลงก็ไปเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าเอาเอกสารหลักฐานไปยื่นแสดงความบริสุทธิ์แล้วว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นเงินวัดคิดว่าเป็นเงินหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อน่าจะมีเงินเขาอ้างว่าอย่างนี้
อย่าง
ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนมองว่าพระกลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่สามารถทำเงินได้
ได้เยอะ
เออ
การมองว่าพระเป็นอาชีพไม่ผิดแต่อาชีพของพระคือเป็นภิกษุคุณเป็นภิกษุคุณอยู่โดยที่คุณไม่ต้องไม่ต้องทำงานคุณอยู่ได้คนให้ข้าวให้น้ำคุณฉันได้แต่หมายความว่าคุณก็ต้องปฏิบัติอยู่ในกรอบของความเป็นภิกษุคือในอาชีพของความเป็นภิกษุว่าของความเป็นนักบวชคุณไปทำอาชีพเกินกว่านี้ไม่ได้คุณเป็นพระแล้วคุณไปทำอาชีพอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมไปหลอกลวงไปอะไรอย่างเงี้ยไปฟอกเงินไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ค่ะไปยักยอกก็ไม่ได้
ถามไปอีกหนึ่งเรื่อง การเมืองการเมืองในมุมของเราเราอยากจะได้แบบ นายกคนใหม่ เป็นแบบแบบไหนแนวไหน
เป็นอะไรอยากได้แบบไหนคะ
การเมือง
ไม่ได้แบบไหน
พอผ่านการเมือง
เออมันเยอะ
ไทยรัฐเอาการเมืองด้วยเหรอ
แล้วไง
บริหารประเทศในมุมของพี่แพรเป็นยังไงบ้างในฐานะประชาชน
ความคิดในฐานะประชาชนอ่ะครับ
อยากได้ใครก็ได้ที่มาในกระบวนการที่มันถูกต้องตามครรลองตามระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เป็นคนที่ทำเพื่อ
เออ
ประชาชนจริงๆอย่ามีวาระแอบแฝงแล้วก็ในภาวะแบบนี้ถ้าสมมติได้เห็นเขาทำ
อ่า
เอ็ม โอ ยู กันอะไรกันที่ว่าสี่เดือนแล้วยุบสภาอยากให้เป็นแบบนั้นคือไปเลือกตั้งกันใหม่เถอะ ไปเลือกตั้งกันใหม่แล้วเข้ากันมาใหม่ดีกว่า
คนเดิมได้ไหมคนที่เคยเป็นอะไรกลับมาเป็นอีกได้ไหม
คนไหนอ่ะ
อ่ามันมีหลายคน
เอาเอาคนเอาคนใหม่ๆมาทำงานเพื่อบ้านเมืองบ้างเพราะว่าเพราะว่าเอาคนใหม่ๆหน้าใหม่ๆมาตั้งเถอะไม่งั้นคนมันเบื่อ มันอ่อม
เผื่อได้เห็นอะไรใหม่
มันอ่อมอย่าล็อกมงเลย เออเอามงให้คนอื่นเขาบ้างให้คนเขาหน้าใหม่ๆใบแรงๆเข้ามาทำงานเพื่อประเทศบ้าง
เราสนเราสนใจจะลงการเมืองไหม
อืม ไม่หนูไม่ลงเด็ดขาดหนูเป็นแม่ค้าขายทุเรียนค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดงวดหน้ามีคนมาทาบทามอ่ะ
มีคนชักชวน
มีคนมาทับ
เลือกตั้งครั้งหน้ามีคนมาทาบ
มีคนมาทาบทามเยอะแล้วแต่หนูก็คือยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่มีทางแน่นอนหนูไม่เอาเพราะว่าเคยให้คำสัตย์ไปแล้ว
เพราะอะไร อ๋อ
ตอนสึกออกมาว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแสดงความเห็นได้แต่ขอในฐานะประชาชนคนหนึ่งทั่วไปดีกว่าอย่าไปอยู่การเมืองเลยหนูอยู่แบบนี้เถอะขนาดอยู่อย่างนี้ยังโดนแบบโอ้โห ชาวบ้านหันแหลกนะไม่ไปอยู่ในการเมือง
พี่แพรคิดว่ามันจะไปในทิศทางไหนคะสำหรับการเมืองที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้หนูยังไม่เห็นไม่เห็นอันนี้เลยอ่ะ มันยังไม่เห็นมันมืดมนมาก
เห็นตาไม่เห็นอนาคต
มันมันมืดมนมากมันยังไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นแสงสว่างเลยเหรอ
เราเห็นแต่เราขอให้มันมีการเลือกตั้งใหม่แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
เสิร์ชก่อนค่ะพี่แพรรี่
ค่ะ
ขอถ่ายรูปก่อนค่ะ